เพชรปวริศกับแปะยิ้มไหนน้องชาย
เพชรโปลิศโจนไม้ครับ
วันนี้เจอกับแปะยิ้มไม่เคยชกกันนะ
ครับ
วันเช้ามาเกินเท่าไหร่
เกินปอนด์นะครับ
พอเราซ้อมอยู่สองสมัยนะซ้อมมาได้กี่วันรอบนี้เอา
ก็ ต่อยต้นเดือนก่อนก็พัก
ก็ ซ้อมไปเรื่อยนะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
เสร็จก็ซ้อมเลย เกือบ180ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
57 58ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
20
ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์ตอนนี้
ยังไม่ถึงร้อยครับ
กี่ 40-50ได้ไหม
เกือบ เลยครับเกือบร้อยครับ
น่าเกือบร้อยนะเราประเภทยังไงมวยเข่าไหม
ไม่เข้าดูดัน
เข่าชนเข่านะแปะยิ้มนี่ก็เข่าแต่ไม่เคยชกกันนะเวทนี้โอเคไหมใหญ่ไปไหม
ได้ครับ
ได้นะคุมกี่โลได้เวทนี้
ก็3-4 โลได้
3-4 โล3ไฟต์หลังเป็นไงผลงานเราชนะกี่ครั้ง
ไปหลังแพ้ครั้งเดียวครับ
แพ้หมดเลยเหรอ
แพ้ครั้งเดียว
เอาแพ้ครั้งหนึ่งล่าสุดชก118ไหม
119
ก็เวทนี้ได้อยู่แล้ว
19ไปเทนวันนั้นไม่ได้
โอเคเอาเป็นคนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ตัวนี้เลยอยู่จุด2โอเคโชคดีน้องบ้าวเอาฟ้าไฟครับเชียร์หน่อย
เชียร์เพชรโปลิศด้วยนะครับเต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีนะบ้าวครับ
สวัสดีครับผมไปยิมสอบนมิริตครับ
วันนี้เจอกับใครเพชรปวริศ
เพชรปวริศครับ
เคยชกกันสักครั้งไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะวันนี้118นะ
ครับผม
มาเกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
มาเกือบ119มาเกือบปอนด์นึงครับ
ปอนหนึ่งล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
118ครับ
ก็เวทนี้สบายสบายคุมกี่โลเวทนี้
ครับผม 3-4 กิโล
เราก็ซ้อมอยู่สองบุมิริตนะ
ครับผม
เบ็ดเสร็จรอบนี้กี่วัน
เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่า
ครับผม
เราสไตล์
มวยเข่าครับ
เข่านะเพชรปวริศนั่นแหละคล้ายกันบ้าง
ครับ เพชรปวริศก็เข่าครับ
เข่านะเมื่อเช้าถ่ายรูปคู่ยัง
อย่างเลย
เราน่าจะ เตี้ยวสักสูสีเตี้ยวนิด
เตี้ยว ตามบา
ตามมาเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
172
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
57 กว่าๆ
ปีนี้อายุ
21ครับ
ชกมาทั้งหมดกี่ไฟต์ได้ตอนนี้
50 กว่า 60ได้ครับ
60 70นี่น่าจะมีนะ
ครับผม
เอาแล้ว3ไฟต์สุด3ไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ครั้ง
ชนะ2แพ้1ครับ
ชนะ2ไป1แพ้ใครบ้าง
แพ้ขุนศึกเล็กไฟล่าสุดครับ
แล้วก็
ชนะเพชรจักรจันทร์แล้วก็ชนะเปียบราว
ชนะ2
ครับผม
แพ้1ครั้งล่าสุดก็118นะ
ครับ ครับ
เวทนี้ก็ถือว่าเวทที่ดีที่สุดแล้วมั้งหรือต่ำกว่านี้ได้ไหม
ครับผม ถ้าหน้าร้อนแบบนี้116ยังทำได้เลย
ได้อยู่นะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
อ่ะว่าใครครับเชียร์หน่อยกูเอ็ก
ก็พี่น้องจากนครศรีเป็นกำลังใจเพื่อครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอจุดีนะครับ
ครับผม